พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ด้านล่างเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้นะคะแคทก็มีท่าออกกำลังกายที่แบบง่ายๆเลย แล้วก็ใช้บันไดที่บ้านได้นะคะ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ รับรองว่าทำง่ายแล้วก็ได้ประโยชน์ แล้วก็ได้ burn ไขมันทั้งตัวแน่นอนค่ะ ท่าแรกนะคะ ง่ายๆเลยกับการที่เดินขึ้นไปแค่ขั้นเดียวนะคะ เดี๋ยวก้าวเท้าซ้ายก่อนก็ได้จะได้ไม่งงก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นก้าวเท้าขวาแล้วยกเข่าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทรงตัวเกร็งหน้าท้องเกร็งขาแล้วก็ลงมา แค่นี้นะคะ ขอสิบเก้าเอาข้างเดียวก่อนนะคะทำไปพร้อมๆกันเลย
ครูแคท หญิงสาวตาโตรูปร่างสมส่วนมัดผมหางม้า สวมเสื้อออกกำลังกายแขนกุดสีเขียว มีโลโก้รูปตัว X ขนาดใหญ่กลางเสื้อ ครูแคทก้าวขาซ้ายขึ้นหนึ่งขั้นบันได จากนั้นยกเข่าขวาขึ้นแล้วเกร็งตัวไว้สักครู่ จากนั้นกลับมายืนตรงที่พื้นเช่นเดิม ครูแคททำท่าวนไปเรื่อยๆ คือก้าวขาซ้ายขึ้นบันไดแล้วยกเข่าขวาขึ้น เกร็งตัวค้างท่าไว้สักครู่แล้วกลับมายืนตรง
ต่อไปนะคะก็เปลี่ยนข้างนะคะ ก้าวขาขวาขึ้นมาก่อนนะคะ จังหวะที่ก้าวขาขวาขึ้นมาแล้วจังหวะที่ยกเข่าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เกร็งหน้าท้องไว้ทุกครั้งนะคะ โอเคสิบครั้งค่ะ
ครูแคทเปลี่ยนข้าง เริ่มจากก้าวขาขวาขึ้นไปบนขั้นบันไดหนึ่งขั้น จากนั้นยกเข่าซ้ายขึ้นแล้วเกร็งลำตัวหน้าท้องไว้สักครู่หนึ่ง จากนั้นกลับมายืนตรงที่พื้นเช่นเดิม ครูแคทเริ่มทำท่านี้ใหม่อีกครั้ง คือก้าวขาขวาขึ้นไปบนบันได แล้วยกเข่าซ้ายขึ้น จากนั้นเกร็งช่วงลำตัวหน้าท้องไว้สักครู่ แล้วกลับมายืนตรงเช่นเดิม
โอเคค่ะสำหรับท่าต่อไปนะคะก็คือจะเป็นการก้าวขึ้นมา เดี๋ยวเราเริ่มจากก้าวขาขวาขึ้นมาก่อนนะคะ ยกขาซ้าย จากนั้นก็ก้าวลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถอยขาซ้ายไปข้างหลัง เป็น backward lunge นะคะทำไปพร้อมกันเลยขอข้างละสิบนะคะ ไป
ท่าที่สอง ครูแคทเริ่มจากก้าวขาขวาขึ้นบนบันไดหนึ่งขั้น จากนั้นยกเข่าซ้ายขึ้นแล้วเกร็งลำตัวกับสะโพก ค้างท่าไว้สักครู่หนึ่ง จากนั้นวางเท้าซ้ายที่พื้นตามด้วยเท้าขวา แล้วกลับมายืนตรงที่พื้นเช่นเดิม แล้วก้าวขาซ้ายไปด้านหลัง ขาเหยียดตรง พร้อมกับย่อตัวลงนับเป็นหนึ่งครั้งครูแคททำท่าเซตนี้ไปเรื่อยๆ คือยืนตรง จากนั้นก้าวขาขวาขึ้นบันไดหนึ่งขั้น แล้วยกเข่าซ้ายขึ้น เกร็งตัวและสะโพก ค้างท่าไว้สักครู่หนึ่ง จากนั้นวางเท้าซ้ายที่พื้นตามด้วยเท้าขวา กลับมายืนตรงที่พื้นเช่นเดิม แล้วก้าวขาซ้ายไปข้างหลัง พร้อมกับย่อตัวลง
โอเค ต่อไปเปลี่ยนข้างนะคะ ก้าวเท้าซ้ายขึ้นมา ยกขาขวา วางขาขวาลง ขาซ้าย แล้วถอยเท้าขวาไปข้างหลังแบบนี้นะคะ สิบครั้งนะคะ ทำช้าๆพร้อมๆกัน
ครูแคททำท่าที่สองแต่เปลี่ยนข้างเป็นก้าวขาซ้ายขึ้นบนบันไดหนึ่งก้าวแล้วยกเข่าขวาขึ้น เกร็งลำตัวและสะโพกค้างท่าไว้สักครู่ จากนั้นวางเท้าขวาลงที่พื้นตามด้วยเท้าซ้าย กลับมายืนตรงที่พื้นเช่นเดิม แล้วก้าวเท้าขวาไปข้างหลังขาเหยียดตรงพร้อมกับย่อตัวลงนับเป็นหนึ่งครั้ง ครูแคททำท่านี้วนไปเรื่อยๆ คือก้าวขาซ้ายขึ้นบนบันไดตามด้วยยกเข่าขวาขึ้น แล้วเกร็งลำตัวกับสะโพกไว้สักครู่ จากนั้นวางเท้าขวาลงที่พื้นตามด้วยเท้าซ้าย กลับมายืนตรงเช่นเดิม แล้วก้าวเท้าขวาไปข้างหลัง
โอเคค่ะ ก็ถ้าสเต็ปจบไปแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะเพิ่ม cardio เล็กน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะจบซีรีส์นี้นะคะ ก็คือกระโดดแบบนี้นะคะ ขอทั้งหมด สามสิบ ทีนะคะ ทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ไป
ครูแคทกระโดดด้วยความเร็วเหมือนวิ่งเหยาะๆ พร้อมกับแตะกึ่งกลางฝ่าเท้าที่ขั้นบันไดสลับข้างซ้ายและขวาไปเรื่อยๆ
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าออกกำลังกายโดยใช้สเต็ปหรือว่าขั้นบันไดง่ายๆที่บ้านนะคะ รับรองว่าได้เหงื่อทั้งตัวแน่นอน แล้วก็ได้เป็นการออกกำลังกายบริเวณช่วงล่างนะคะ เป็นทั้งการลดไขมันแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมๆกันค่ะ ครูแคทแนะนำให้ทำนะท่าเมื่อกี้นะคะ ห้า นาที สิบ นาที หรือว่า สิบห้า นาทีทำได้เลยค่ะ รับรองว่าคุณจะมีช่วงล่างกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรง แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจที่แข็งแรงแน่นอนค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ